ถอยคนละก้าวหนุ่มกรรชัยเปิดใจเคลียร์มรสุมศึกแย่งลูกไมค์ ซาร่า หลังจากทนายเจมส์ นิติธรนะครับทนายความฝั่งของไมค์ พิรัชต์ออกมาเฉลยคนกลางที่ช่วยเคลียร์มรสุมดราม่าศึกแย่งลูกของไมค์ ซาร่าที่ยืดเยื้อมานานให้จบลงด้วยดีพร้อมกับเผยภาพคลิปวิดีโอล้านความหมายสุดประทับใจที่พ่อไมค์และลูกชายอย่างน้องแม็กซ์เวลล์นะครับได้กลับมาสู่อ้อมกอดอันอบอุ่นของพ่ออีกครั้ง คือหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะครับผู้ชายสุดหล่ออมตะนิรันดร์กาลคนนี้ ซึ่งคำพูดของหนุ่มกรรชัยครับไม่อยากให้หลานเป็นเหมือนเขาในวันหนึ่งอาจจะถูกชี้หน้าในศาลว่าคุณเป็นบุตรนอกกฎหมายไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกตามมาหลอกหลอนทำเอาชาวเน็ตที่เห็นโพสต์ของทนายเจมส์เข้าไปชื่นชมหนุ่มกรรชัยที่เข้ามาช่วยเหลือโดยไม่หวังผลประโยชน์ ซึ่งหนุ่มนั้นไม่ได้แค่สัมภาษณ์ในฐานะพิธีกรแล้วก็จบ แต่ยังติดตามเอาใจใส่แขกรับเชิญเหมือนเป็นญาติตัวเองด้วยซึ่งล่าสุดนั้นหนุ่มกรรชัยก็ได้เปิดใจขณะทำหน้าที่เป็นพิธีกรของรายการหนึ่งครับว่า ตนได้มีโอกาสคุยกับซาร่าอยากให้เขากลับหันหลังและหาทางเดินใหม่ส่วนอนาคตนั้นจะขยับไปคุยกันเจรจาอะไรกันต่อก็ค่อยว่ากัน แต่ณตอนนี้สิ่งที่ทำได้ คือมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในความรู้สึกของไมค์ก่อนซึ่งพอคุยกับซาร่าเสร็จทางหนุ่มกรรชัยนะครับก็ได้โทรพูดคุยกับทนายเจมส์เป็นทนายความฝั่งของไมค์และทนายประมาณครับเป็นทนายความฝั่งของซาร่า จากนั้นทนายทั้งสองฝ่ายก็ได้มีการตกลงเจรจาถึงความเหมาะสมของเรื่องนี้และในที่สุดครับวันที่ 19 ตุลาคมไมค์ก็ได้เจอกับลูกชายอย่างน้องแม็กเวลล์ นับว่าเป็นเรื่องราวดีๆครับที่เกิดขึ้นกับทั้งสองฝั่งและเรื่องนี้ครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีสื่อคนกลางครับอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่คอยเป็นคนกลางประสานใจให้กับทั้งสองฝั่งนี้ครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ